สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูแอมแล้วก็
ครูฝ้ายค่ะ
ค่ะในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนวันนี้นะคะครูแอมแล้วก็ครูฝ้ายนะคะจะพาเด็กๆมารู้จักวิธีการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะซึ่งครูแอมนะคะแล้วก็ครูฝ้ายค่ะก็ได้นำคลิปวิดีโอที่มีสาระความรู้มาให้เด็กๆได้รับชมกันแต่ว่าเด็กๆเนี่ยอยากรับชมหรือยังคะถ้าเด็กๆอยากรับชมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
มาสังเกตอาการป่วยที่เกิดจากไวรัสโคโรนากันนะคะสำหรับอาการป่วยที่สำคัญนั่นก็คือมีไข้ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ โดยเริ่มจากมีไข้สูง สามสิบแปด องศาขึ้นไป ไวรัสโคโรนาสามารถติดต่อได้จากการไอ การจาม การสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อผ่านทางตา จมูก ปาก แต่สำหรับการมองตากันไม่ได้ทำให้ติดเชื้อนะคะ แต่ถ้าไปสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วย แล้วเอามือมาขยี้ตา หรือผู้ป่วยไอจามใส่หน้าเรา บังเอิญว่าสารคัดหลั่งเข้าตาเราพอดี ก็สามารถติดเชื้อได้เช่นกันค่ะ ส่วนวิธีป้องกัน ช่วงนี้ควรหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด สวมหน้ากากอนามัย อยู่ให้ห่างจากผู้ป่วย หมั่นล้างมือให้สะอาด รับประทานอาหารที่ปรุงสุก ไม่ขยี้ตา จมูก ปาก โดยไม่จำเป็นค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้รับชมคลิปวิดีโอความรู้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า กันไปแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมดูแลตนเอง ไม่ออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็นนะคะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย